สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่น มาออกกำลังกายนะคะ สุขภาพซื้อไม่ได้นะคะ แล้วก็มาเก็บดอกสโหนแล้วก็ดอกแคที่สวนสาธารณะที่บ้านนะคะ ครัวไทยออกกำลังกายค่ะ วันนี้มาออกกำลังกายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วันนี้ครัวไทยมาออกกำลังกายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครัวไทยจะออกทุกวันนะคะ วันละชั่วโมงอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สุขภาพหาซื้อไม่ได้นะคะ ต้องออกกำลังกายทุกวันนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ออกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สุขภาพหาซื้อไม่ได้นะคะ ออกกำลังกายกับ ครัวไทยหวานระรื่นนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครัวไทยมาออกสวนสาธารณะที่บ้านนะคะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครัวไทยก็ เอ่อมาเก็บดอกสโหน่นะคะ ที่สวนสาธารณะที่บ้านครัวไทยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะไปทำคลิปอาหารนะคะ แล้วก็ มาเก็บเออ ดอกเออ ดอกแครเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ ที่บ้านครัวไทยที่สวนสาธารณะอันนี้ก็เป็นดอกแคนะ ที่ครัวไทยไปแกง วันนั้นถ้าแกงส้มดอกแคนะคะ สวยไหมคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวครัวไทยจะเก็บนะคะ วันนี้ครัวไทยมาคนเดียวก็เลยถ่ายทำไม่ได้ก็ให้ดูเฉยนะคะ ว่าดอกแควันนั้นครัวไทยมาเก็บที่นี่นะคะ ได้มาแกงส้มนะคะ แกงส้มไข่หัวลมนะคะน่าทานแล้วก็มีดอกบัวที่สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ ดอกบัวที่สวยงามค่ะ สวยไหมคะ ดอกบัวที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ สวนสาธารณะที่บ้านครัวไทยเห็นไหมคะ สวยสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวครัวไทยก็จะจบลงแล้วนะคะ สวนสาธารณะที่บ้านครัวไทยค่ะ ก็ครัวไทยก็มาถ่ายทำให้ดูนะคะ ก็ครัวไทยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ทั่วโลก และ เอฟ ซี ประเทศไทยที่ชมครัวไทยออกกำลังกายนะคะ สุขภาพหาซื้อไม่ได้นะคะ แล้วก็มาชมครัวไทยที่มาดอกแครและดอกบัวด้วยนะคะ แล้วก็ดอกสโหน่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ครัวไทยเรามาทำอาหารนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ